น้องดาวเข้ามานะคะ เดี๋ยวยายเล็กจะเตรียมมาไว้ให้น้องดาวดูวันหลังนะคะลูก โอเคไหม โอเคนะคะ บาร์บีคิว บาร์บีคิวอ่า อะไรนะ บาร์บีคิวอะไรนะเนี่ย น้องดา ไส้กรอกอ่ะเขาเรียกว่าอะไร นี่กินกับพริก ไม่เผ็ดนะคะ นี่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  กินกับพริกนี่ไม่เผ็ดนะคะ บาร์บีคิวห่อพริกค่ะพี่น้อง นี่บาร์บีคิวห่อพริกค่ะ เดี๋ยวยายเล็กจะกินให้ดูนะคะ Look at Look at me everyone Look at me I'm eating uh, hot dog with chili young chili อืม ขอบคุณค่ะคุณหมิว ขอบคุณนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ตอนยายเล็กสาวสวยไหม <laughs> สวยสิลูก <laughs> สวยสิคะลูก สวยค่ะ สวยค่ะ ขนาดแก่ยายเล็กยังสวยเลย น้องดาวบอกอเป็นเด็กที่พูดเพราะน่ารักมาก เป็นเด็กที่พูดเพราะน่ารักมากเลย อร่อย Barbecue chicken delicious อร่อย โอ้ยลืมกินตับ ลืมกินตับอ่ะน้องดา บอกเขาหน่อยว่ามีปิ้งตับ chicken ด้วย อืม ปิ้งเครื่องใน chicken ด้วยค่ะ เดี๋ยวเล็กขอตัวนี้ดีกว่า แห้งๆหน่อย บาร์บีคิวเครื่องใน chicken ก็มีนะคะ บอกเขาหน่อยค่ะ อืม อืม มัน อร่อย อืม อร่อยค่ะ อร่อย นี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม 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 <laughs> อร่อย บุญนิบูทักทายเจ๊ตุ่มนะคะ บุญ มูนี่บลู say hi เจ๊ตุ่มค่ะ อร่อย อร่อยจริงๆ small small vegetable small มะเขือ <laughs> ลูกมะเขือเล็ก อร่อยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนๆที่อยู่ข้างบนลงมาลงมาค่ะ ลงมายินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย ลืมกินผักชีลาว Eggplant <laughs> น้องปลาน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะน้องปลาน มาเด้อมาเด้อ ส้มตำ ไม่ได้ตำนานแล้วค่ะน้องพานวันนี้ยายเล็กเลยตำ